สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอันใน ArisBen Channel นะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดเลยเนาะก็พอดีว่ากำลังจะ ลงสกินแคร์นะคะทุกคนก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงโต๊ะแป้งอันใหม่ไฉไลกว่าเดิมของอันด้วยนะคะ ก็ คือจะบอกว่ากว่าจะได้โต๊ะแป้งอันเนี้ยมาก็คือ ดูหลายที่ดูหลายรอบคิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อดีไหมหรือ ไว้ก่อนดีหรือยังไงดีก็แบบ ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งลอง ก็ ฝนก็ตกด้วยอะโอ้ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ก็คือว่า ตอนแรกอะเคยดู ร้านนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันเล็กกว่านี้เนาะ ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวก่อน ขอแม่ รีวิวของแป๊บนึง ก็เลย จะบอกว่าไงดีอะ ก็ดูอยู่สักพักนึงนะคะ ก็จนเลิกดูไป ก็ไปดูร้านอื่น ก็ยังเป็นรุ่นเดิมที่เคยดูที่แบบร้านอื่นเขามีเหมือนกันเนาะ ที่น้ำมันหน้าตาคล้ายๆกันที่แบบ มันเป็นโต๊ะแป้งเกาหลีที่เขาฮิตๆกันช่วงเนี้ย <coughs> เสียงหายนิดนึง ก็ ดูไปดูมาก็แบบเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะเก็บพอไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ลิ้นชักแบบเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนมาดูเป็นรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันเนาะ มันลิ้นชักเยอะดี แล้วก็กระจกกว้างดี แล้วก็มีไฟด้วย ก็เลยแบบ มันน่าจะตอบโจทย์เรา ก็เลยเอารุ่นนี้มานะคะ ก็เดี๋ยวอันถ่ายให้ดูเนาะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง และนี่นะคะทุกคนก็เป็นโต๊ะแป้งที่อันได้มานะคะ ก็คือ อยากบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าเห็นอลังการขนาดนี้ก็คือ อันซื้อมาในราคา 3,900 บาทนะทุกคน ก็ถือว่าไม่แพงนะ ได้มาขนาดนี้ก็คือแบบ ประมาณ 1 2 3 4 5 ลิ้นชักนะทุกคน แล้วก็มีชั้นลอยข้างล่าง แล้วก็ มีไฟรอบ โต๊ะด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตรง นี้เขาก็มีแบบว่าปลั๊กเปิกให้เราด้วยนะ แบบเสียบไดร์เสียบอะไรอย่างเงี้ย เสียบเครื่องม้วนผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โต๊ะเขาก็จะเป็นกระจกนะคะทุกคน รกนิดนึง ของเยอะมาก โต๊ะเขาก็จะเป็นกระจกนะ บนเนี้ยจะเป็นกระจก ก็ อาจจะต้อง วางของวางอะไรก็ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะแตกได้ ก็ถามว่าเก็บได้เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะทุกคน เพราะว่าของอันก็ค่อนข้างเยอะอะ ก็แบบเนี่ย ก็จะเป็นเก็บกระจุกกระจิกเนี่ยยังเหลือที่อีกเลยนะ แบบ ยังใส่ได้อีกอะ อันนี้เป็น ของสต็อกซื้อ อันนี้ก็ทิชชู่ <laughs> ก็อันนี้ก็ของแบบกระจุกกระจิกนะคะ แอบเยอะนิดนึง ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวอันเปิดไฟให้ดู นี่ พอเปิดไฟแล้วก็ จะประมาณนี้นะคะ แบบ ดูดีมากสวยมาก แล้วก็ ราคาน่ารักมากจริงๆ อันนี้อันสั่งจริงๆสั่งผ่าน LINE หรือว่าสั่ง ผ่านหน้าเพจใน Facebook เขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันจะขึ้นไว้ให้ แต่อันนี้อันสั่ง เหมือนร้านเขาลงขายใน Shopee ด้วยอะเราก็เลยแบบสามารถใช้โค้ดส่วนลดใน Shopee ได้เนาะก็จะแบบ ทุนค่าส่งไปได้นิดหน่อยนะคะ ค่าส่งเขาก็ไม่ได้แพงมาก เพราะว่า โต๊ะแป้งเขาก็ใหญ่อยู่เนาะก็ต้องให้เขาแหละ ก็รวมๆก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบ เก็บได้เยอะอยู่ ถือว่าถูกใจมากๆนะคะ ก็ รู้สึก คิดถูกแล้วแหละที่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นการรีวิวแบบกรุบกริบกริบเนาะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแค่แบบ อยากอวดของใหม่เฉยๆนิดนึงแบบ เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบ ได้เปลี่ยนโต๊ะแป้งอะทุกคนแล้วคือแบบรู้สึกถูกใจมาก เพราะว่า มีไฟแต่งหน้าด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีลิ้นชักเยอะดี เก็บของได้เยอะกระจกกว้างแบบ รู้สึกชอบ แต่ก็ ยังรู้สึกว่าก็ล้นโต๊ะอยู่ดี <laughs> ของเดิมก็ว่าล้นโต๊ะแล้ว อันนี้ก็ยังล้นโต๊ะอยู่ก็ นี่ก็โละทิ้งไปบ้างแล้วนะ ก็ยังเยอะอยู่ ก็ยังไงก็คลิปนี้กันก็คงขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ